เอาได้แล้ว
ผมไปเชิญนะครับ
พญายอย่าบังแน่
นะครับ เดี๋ยวคนจะทานเยอะ ด้วยทานเยอะ
ไปเลยแม่
อะไรค่ะ มือค่ะมือ
ไป
เอาอยู่เอาไปเลยค่ะ
ครับนี่เลย
ครับ
จบแล้ว
ไปเลยครับไปไปไป ไป ไปไป ไป จับจับ
จับ
ไปนะ พอเร็ว
หัวมัน ไม่อยากความหัวมันเด้งหัว
จับไปเลยว่าปิดหีบแม่
พ่อไปไหมวัน เอาเลยแม่ พ่อไปแม่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ